สวัสดีค่ะ พบกับคิตตี้จาก Kitty Easyjeen Channel นะคะ ซึ่งก็ในช่วงเวลานี้เนี่ยก็จะเป็นปลายเดือนมิถุนายนแล้วเนอะอีกนิดนึงก็จะเข้าสู่เดือนใหม่กันแล้ว ซึ่งในช่วงเวลานี้เนี่ยใครที่เรียนมหาลัยที่จีนนะคะ หรืออาจจะเป็นประเทศอื่นๆด้วยเนอะก็จะเริ่มเรียนจบกันแล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรีโทเอกเนอะซึ่งพอเราเรียนจบเราได้วุฒิของต่างประเทศมาแล้วเนี่ย ก็แน่นอนเนอะเรากลับมาที่ไทยเราก็ต้องทำการเทียบวุฒิเนอะ เราเนี่ยก็เลยจะมารีวิววิธีการเทียบวุฒิกับสกอนะคะ ว่าต้อง เตรียมเอกสารอะไรบ้าง ต้องทำยังไงขั้นตอนยุ่งยากไหมเนอะเราจะบอกอย่างละเอียดเลยเนอะในคลิปนี้ อ่ะงั้นเราก็มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ อ่าโอเค ซึ่งก่อนที่เราจะไปดูเอกสารที่เราต้องเตรียมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสกอก่อนเนอะที่ที่เราต้องไปยื่นเอกสาร สกอเนี่ยคือสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษานะคะ ก็คือสำหรับให้ผู้ที่จบการศึกษาที่แบบระดับอุดมศึกษาเนอะก็คือปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะคะม หก ขึ้นไปอ่าเราสามารถไปยื่นทำการเทียบวุฒิได้ที่นี่เนอะซึ่งการเดินทางเนี่ยก็ค่อนข้างสะดวกนะคะ เพราะสามารถ เพราะสามารถนั่ง บี ที เอส นะคะไปลงที่สถานีพญาไทเนอะแล้วก็เดินต่อไปอีกนิดหน่อยนะคะ ก็พอเหงื่อออกก็จะถึงเนอะก็ขั้นตอนไม่ยุ่งยากมากเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูเอกสารกันนะคะ ว่าเราต้องเตรียมอะไรไปบ้าง หนึ่งเลยนะคะก็คือใบปริญญาบัตรนะหรือใบประกาศนียบัตรของวุฒิที่เราต้องการจะนำไปยื่นนั่นเองนะคะ ก็อย่างเช่นเราจบปริญญาตรีมาจากจีนเนอะเราอยากจะเทียบวุฒิปริญญาตรีเนอะเราก็เตรียมใบประกาศนียบัตร ทั้งตัวจริงแล้วก็สำเนาเลยนะคะ อย่างละหนึ่งชุดเตรียมไป ซึ่งถ้าจบจากจีนเนี่ย เวลาได้ใบมาจะได้มาสองแบบเนอะใช่ไหมคือ ปีเยเจิ้งกับสวยเว่ยเจิ้งซูเนอะจะได้มาสองแบบ เราก็เตรียมไปทั้งสองแบบเลยนะคะ สองนะคะก็คือใบทรานสคริปต์หรือใบบันทึกผลการศึกษาเนอะของวุฒิที่เราต้องการจะใช้ยื่นอีกเช่นกันเนอะก็เตรียมมาเป็นคู่เนอะมีใบปริญญาบัตรก็ต้องมีใบเกรดเนอะซึ่งอันนี้ก็คือเตรียมทั้งตัวจริงและสำเนาเช่นกันเนอะอย่างละหนึ่งชุด สามนะคะใบปริญญาบัตรของวุฒิที่เราจบการศึกษาก่อนวุฒิที่เราจะไปยื่น ยกตัวอย่างเช่น เราต้องการจะเทียบวุฒิปตรีเราก็ต้องเตรียมประกาศนียบัตรของวุฒิม หก เอาไปให้เขาด้วยเนอะซึ่งไอ้เจ้าเนี้ยก็ต้องเตรียมตัวไปทั้งตัวจริงและสำเนานะคะ อย่างละหนึ่งชุด สี่นะคะก็คือใบทรานสคริปต์เนอะหรือใบบันทึกผลการศึกษาของวุฒิที่เราสำเร็จการศึกษาก่อนวุฒิที่เราจะยื่น ก็เช่นกันเนอะสมมุติจะยื่นวุฒิปริญญาตรี เราก็ต้องเตรียมใบทรานสคริปต์ของวุฒิม หก ไปให้เขาด้วยนะคะ ทั้งตัวจริงและสำเนาเลยเนอะอย่างละหนึ่งชุด สี่อย่างแล้วนะ สี่อย่างก็คือจับคู่ง่ายๆไม่งงเลย สมมุติเราจะยื่นวุฒิปตรี เตรียมใบปริญญาบัตร ใบเกรดวุฒิปตรีไป แล้วก็วุฒิที่เราจบการศึกษาก่อนหน้าวุฒินี้ วุฒิปตรีก็คือ เอ่อ ใบปริญญาบัตรมหก กับใบเกรดมหก เนอะ ทั้ง ทั้งหมดนี้ทั้งตัวจริงทั้งตัวสำเนาต้องเตรียมไปด้วยนะคะ อย่างละหนึ่งชุดง่ายๆเนอะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเอกสารอันที่ห้ากันเลยต้องเตรียมอะไรเนอะ ห้านะคะก็คือบัตรประชาชนของเรานั่นเอง ซึ่งก็ต้องเตรียมไปทั้งตัวสำเนาแล้วก็ตัวจริงเลยเนอะ อ่ะ เพราะว่าเขาต้องการตัวจริงเนี่ย เวลาเราแลกบัตรขึ้นตึกสกอเนี่ย ก็ลองหาใบอื่นเอาไปแลกบัตรแทนเนอะ อย่างเช่นใบขับขี่ หรืออาจจะเป็นบัตรนักศึกษาที่มีหน้าเรานะคะ ก็ลองสอบถามพี่ที่เขาดูแลเรื่องแลกบัตรดูเนอะใจดีอยู่ อ่ะ โอเค อย่างที่หกนะคะ คือทะเบียนบ้านเนอะทั้งตัวจริงและสำเนานะคะ อย่างละหนึ่งชุด เจ็ดนะคะ ก็คือพาสปอร์ตหรือหนังสือเดินทางนั่นเองเนอะ ก็ต้องถ่ายทั้งถ่ายเอกสารแล้วก็เตรียมตัวจริงไปด้วยนะคะ อย่างละหนึ่งฉบับเนอะ ซึ่งในการถ่ายพาสปอร์ตเนี่ยก็แน่นอนเราต้องถ่ายหน้าพาสปอร์ตของเราอยู่แล้วใช่ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราต้องถ่ายหน้าวีซ่า ทุกๆหน้าเลยนะคะ ที่เราใช้ในระยะเวลาการเรียน อย่างสมมุติเราเรียนตรีสี่ปีเนี่ย แน่นอนว่ามหาลัยเขาอาจจะต่อวีซ่าให้เราเป็นรายปีหรือสองปีครั้งใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะมีหน้าวีซ่าที่เราใช้อยู่แล้วนะคะ มากกว่าหนึ่งอันอยู่แล้ว เราก็จัดการถ่ายมาให้หมดเนอะ แล้วก็เขาเรียกว่าตาประทับเข้าออกที่เราปั๊มตรงตมเนี่ย อันนี้นะคะต้องถ่ายตั้งแต่ก้าวแรกที่เราเข้าไปจีนเพื่อเรียนวุฒิวุฒินั้น ยันก้าวสุดท้ายที่เราเดินทางออกจากจีนหลังจากจบวุฒิวุฒินั้นเลยนะคะ อ่ะก็ยกตัวอย่างง่ายๆเนอะ สมมติ สมมติเพิ่งจบมหกจะไปเรียนปริญญาตรีที่จีน อ่า เริ่มเดินทางเข้าจีนครั้งแรกเดือนเจ็ดแล้วกันเนอะ อ่ะ เดือนเจ็ดเข้าจีนครั้งแรก ตมปั๊มปุ้ม เข้าจีน เสร็จแล้วเรียนไปถึงปีใหม่ อ่ะ ประมาณเดือนมกราเนอะ ออกจากจีน ตมปั๊มปุ้ม เดินทางออก อ่ะ มีสองตาแล้วเนอะ เสร็จแล้วอยู่ไทยสักพัก พอเริ่มเปิดเทอมสอง อ่ะ สักเดือนสาม เดินทางกลับเข้าจีน ตมปั๊มปุ้ม เรียนเรียนเรียนไปจนจบปีหนึ่ง ประมาณเดือนเจ็ดกลับไทยปั๊มปุ้ม ในปีหนึ่งเราจะมีสี่ปั๊มแล้ว ตามตมเข้าออกเข้าออกเข้าออก อย่างนี้นะคะ เขาต้องการตาประทับแบบนี้ ให้เราถ่ายแบบนี้ตั้งแต่ก้าวแรกเลยที่เข้าไปจีนจนถึง ช่วงที่เราเรียนจบเรียนจบได้รับปริญญาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินทางออกจากประเทศจีนกลับมาไทยนะคะ ปั๊มปุ้มอ่ะให้ถ่ายเอกสารพวกนี้เอาไว้เนอะ แล้วก็สมมุติคนที่มีพาสปอร์ตหลายๆเล่มนะอาจจะมีเล่มหนึ่งเล่มสองเล่มหนึ่งใช้ไม่พอเนอะ ก็ ถ่ายมาให้หมดเลยนะคะ ก็ ถ่ายมาให้หมดนี่คือเอาเฉพาะที่มันเกี่ยวข้องกับวุฒิเราเนอะเดินทางไปเกาหลีไปไต้หวันไปเที่ยวอะไรอันนี้ก็ไม่เกี่ยวเนอะอ่ะอันนี้ก็คือที่เราต้องเตรียมเกี่ยวกับพาสปอร์ตเนอะก็จะเยอะนิดนึง ส่วนใครที่ทำพาสปอร์ตหายนะคะ ยังไม่ต้องร้อนใจเนอะเพราะเขามีวิธีให้ เขาบอกเอาไว้ว่าให้เราเนี่ยไป ขอเอกสารนะคะกับสถานทูตประเทศนั้นๆที่เราไปเรียน อย่างเช่นเราไปเรียนที่จีนเราก็ไปขอ ที่ไปขอเอกสารที่สถานทูตจีนประจำประเทศไทยนะไปเรียนอังกฤษก็ไปสถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทย ไปขอเอกสารเกี่ยวกับ เขาบอกเป็นหลักฐานการพำนักอะไรสักอย่าง ซึ่งอันนี้เราก็ยังไม่เคยทำเนอะเพราะว่าไม่ได้ทำหาย แต่ว่าถ้าใครทำหายจริงๆเนี่ยลองโทรไปสอบถามกับพี่ๆที่สกอก่อนได้นะคะ ก็จะได้ข้อมูลที่ละเอียดครบถ้วนกว่านี้เนอะซึ่งก็พี่ๆที่นั่นก็ใจดีนะคะ เพราะว่าเราก็เคยโทรไปถามเนี่ยก็ ไทตู่เอ่อก็แบบ พูดดีมากเลย แล้วก็แนะนำดีแนะนำครบถ้วนเนอะ ลองโทรไปสอบถามดูได้ นะแล้วก็ข้อแปดนะคะก็คือเอกสารอื่นๆถ้ามีนั่นเองอย่างเช่นใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลใบสมรสใบหย่าร้างอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยเราก็จะสามารถหาอ่านได้ในเว็บไซต์ของสกอเนอะถ้าใครอยากอ่านเป็นแบบลายลักษณ์อักษรเอามาเทียบดูอีกทีก็ง่ายๆเนอะพิมพ์ไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ไปว่าเทียบวุฒิสกอมันก็จะเด้งเว็บขึ้นมาหรือถ้าใครไม่แน่ใจว่าเว็บไหนเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เว็บเอาไว้ให้ตรงตรงคอมเมนต์เนอะ อ่ะพอเราเตรียมเอกสารครบถ้วนแล้วนะคะยังไม่จบนะคะอ่ะทุกคนลองดูที่ใบปริญญาบัตรของเราเนอะแล้วก็ใบทรานสคริปต์เนอะลองดูสิคะว่ามันเป็นภาษาอะไร อ่ะถ้าเป็นภาษาอะไรก็ตามนะคะที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นภาษาอื่นภาษาจีน เอ่ออิตาลีอะไรอะไรที่มันไม่ใช่ภาษาสากลภาษาอังกฤษเนอะ ทุกคนต้องนำประกาศนียบัตรใบนั้นนะคะแล้วก็ใบทรานสคริปต์เนอะนำไปแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อน ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะแปลที่ไหนก็ได้นะคะต้องไปแปลกับหน่วยงานที่รัฐเชื่อถือเนอะหรือว่าหน่วยงานที่ได้รับการรับรองอะไรอย่างนี้นะคะก็ยกตัวอย่างเคสของเราแล้วกันของเราเนี่ยพอจบมาจากจีนเนอะพอได้วุฒิเนี่ยก็จะได้วุฒิเป็นภาษาจีนใบเกรดเนี่ยก็เป็นภาษาจีนตอนนั้นเนี่ยก็รีบเอาไปแปล กับเป็นหน่วยงานของจีนนั่นแหละค่ะที่ประเทศจีน ก็ไปแปลเสร็จเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยเลยทั้งหมดเนอะก็คิดว่าโอเค เอกสารเราเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องทำอะไรละ พอกลับมาถึงไทยปุ๊บ ก็นำเอกสารทั้งหมดเนี่ยเอาไปยื่นที่สกอ แต่ปรากฏว่าพี่เขาโทรมาว่าไอใบที่เราแปลมาเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะ แล้วก็แนะนำนะคะให้เราเอาไปแปลที่ มหาลัยจุฬา มหาลัยจุฬาที่คณะอักษรศาสตร์นะคะเขาก็จะมีมีรับแปลอยู่ แล้วก็เหมือนจะได้รับการเชื่อถือเนอะเป็นหน่วยงานที่เชื่อถือได้ เราก็เลยต้องเอาวุฒิเอาใบเกรดเนี่ยเอาไปแปลใหม่นะคะที่จุฬาแล้วก็ต้องต้องรีบทำด้วยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเรายื่นวุฒิสกอไปแล้วเนี่ยเราต้องนำเอกสารไปส่งเพิ่มเติมเนี่ยต้องทำให้เสร็จภายในสิบห้าวัน เราก็แบบโอ๊ยรีบมากเลยรีบเอาไปแปลที่จุฬานะคะ แปลที่จุฬาเสร็จเนี่ยก็ต้องเอาไปยื่นสมทบยื่นตามไปเนื้อที่เราขาด
เพราะฉะนั้นใครจะแปลนะคะ ก็แนะนำว่าให้ไปแปลที่จุฬาเนอะมันอยู่ตรงคณะอักษรศาสตร์อะค่ะคณะอักษรศาสตร์จุฬา
แล้วก็ค่าแปลเนี่ย เราแปลสองใบนะคะก็พันหนึ่งพันห้าร้อยบาท เนอะ ส่วนสำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็อาจจะไม่สะดวกมาแปลที่จุฬาเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อาจจะต้องรอโทรลองอาจจะต้องลองโทรสอบถามที่สกอดูว่าเอาไปแปลจะไปแปลที่เนี่ยมันได้ไหม เอาไปแปลที่นี่ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะได้ไม่ต้องแปลเกินเนอะแปลมาแล้วใช้ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง เป็นเคสของน้องที่รู้จักเอง เพราะว่าเราเป็นคนพาไปเทียบของน้องคนนี้เนี่ยมหาลัยจบจากจีนเหมือนกันนะ แต่ว่าใบเกรดที่เขาออกมากับใบใบปริญญาที่เขาออกมาเนี่ยข้างหน้าเป็นภาษาจีน ส่วนข้างหลังเป็นภาษาอังกฤษ คือมีสองภาษาในตัวเดียวกัน อย่างอย่างเคสของน้องคนนี้เนี่ยก็คือไม่ต้องเอาไปแปลเพิ่ม เพราะมีภาษาอังกฤษอยู่แล้ว เป็นต้นนะคะ อย่างนี้ก็ทุกคนก็ลองดูใบปริญญาของตัวเองนะว่าเป็นภาษาอะไร
จะได้ไม่ต้องแบบ เอาไปยื่นแล้วไปเตรียมเอกสารใหม่เอามายื่นใหม่ จะได้แบบทีเดียวจบไปเลยเนอะ
และอันนี้ก็จะเป็นส่วนของเอกสารที่เราต้องเตรียมไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆเลยก็คืออย่าลืมลงนามรับรองสำเนาถูกต้องในเอกสารทุกฉบับเลยเนอะ หรือถ้าเราไม่สะดวกมายื่นเทียบวุฒิเองเนี่ยเราก็จะสามารถให้คนอื่นมายื่นแทนก็ได้เนอะ ซึ่งเราก็ต้องเตรียม ใบมอบอำนาจ แล้วก็ติดอากร เราก็ต้องเตรียมใบมอบอำนาจ แล้วก็ติดอากรสแตมป์สิบบาทนะคะ แล้วก็พร้อมกับสำเนาบัตรประชาชนของผู้ที่ยื่นแทนเราเนอะ และนอกจากเอกสารที่เราต้องเตรียมกันข้างต้นแล้วนะคะ เรายังต้องเข้าไปที่เว็บไซต์เนอะแล้วก็ดาวน์โหลดแบบฟอร์มอันนี้มานะคะ คือคำร้องขอเทียบวุฒิ ก็จะให้เรากรอกข้อมูลต่างๆ เนื้อก็ไม่เยอะมากนะคะ ประมาณ ห้า หน้า ห้า หน้าได้ ซึ่งข้อมูลที่ต้องกรอกเนี่ยก็จะเป็น basic basic นะคะ
ก็ถามเกี่ยวกับตัวเราเนี่ยแหละว่าเออเราชื่ออะไรเรียนจบที่ไหน เออวีซ่าหนังสือเดินทางวันที่เท่าไหร่บ้านอยู่ไหนเอ่อประวัติการศึกษานะคะ
ก็ไม่มีอะไรยากเนอะ ถ้าเราติดปัญหาตรงไหนในการกรอกข้อมูลนะคะ เราก็เว้นเอาไว้ก่อนเนอะ ตรงไหนไม่แน่ใจเว้นเอาไว้ก่อนไปสอบถามได้นะคะ โอเค แล้วหน้าสุดท้ายเนี่ยก็จะมีให้เราเลือกด้วยเนอะว่าเราจะมารับเอง หรือว่าจะให้ส่งทางไปรษณีย์นะคะ ตอนที่ เราได้รับ เขาเรียกว่าอะไร ได้รับใบรับรองเทียบคุณวุฒิแล้วเนี่ย เราจะเอายังไง มารับเองไหม หรือจะให้ส่งไปรษณีย์ อันนี้ก็ติ๊กเลือกได้นะคะ อ่า แล้วอย่างบางคนถามว่า เอ๊ะพี่คะ เราไม่เทียบวุฒิได้ไหม ถ้าเราไม่เทียบวุฒิเราจะสมัครงานได้ไหม จำเป็นต้องเทียบวุฒิหรอ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะบอกว่า ถ้าเราแค่ต้องการสมัครงาน อย่างบริษัทเอกชนอะไรพวกนี้ เขาก็ไม่ได้ดูอยู่แล้วเนอะ ใบ ใบยืนยันวุฒิของเราที่ออกจากสกอ แค่เรามี แค่ แค่เรามีใบปริญญาอะไรอย่างเงี้ย ก็สมัครงานได้แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ย เราอยากจะเรียนต่อโท หรืออะอยากจะสมัครเรียนรามคำแหงซิอยากเรียนคณะนี้ หรือว่าวันหนึ่งเนี่ยเฮ้ยเกิดอยากเป็นไกด์อยากไปอบรมไกด์นะคะ หรืออยากไปเป็นครูอยากสมัครกพหรือราชการอะไรพวกนี้ อะไรพวกนี้เนี่ยต้องใช้ใบนี้ทั้งนั้นนะคะ ซึ่งอนาคตเราจะเดินทางไปทางไหน หรือเราเกิดอยากเรียนเพิ่มเติมอะไรเนี่ย เราไม่มีทางรู้เลยเนอะ ถ้าเกิดถึงวันนั้นจริงๆแล้วเราไม่ได้เทียบวุฒิเอาไว้เนี่ย เราก็ต้องมาดำเนินการเอกสารอะไรพวกนี้อีก ซึ่งตัวเราเนี่ยคิดว่ามันจะ ค่อนข้างยุ่งยากเนอะ เพราะเวลามันก็นานมาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถามเรานะคะ ก็จะแนะนำว่าใครจบมาเนี่ย ก็รีบไปเทียบวุฒิไปจัดการให้มันเสร็จก่อน แล้วค่อยไปสมัครงานหรือไปทำอะไรนะคะ เผื่อเอาไว้ว่าในอนาคต เพราะว่าอนาคตมันไม่แน่นอนเนอะ เกิดอนาคตเราอยากมาทางนี้ อยากเรียนนู่น อยากทำนี่ เราก็ไม่ต้องเจอปัญหาที่เราต้องมาเตรียมเอกสารเยอะๆ มาเดินทางไปเทียบวุฒินู่นนี่นั่นอีก เพราะฉะนั้นถามเราเนี่ย การเทียบวุฒิจำเป็นไหม ถือว่าควรทำ สำหรับเรานะคะ เพราะว่า เนอะก็อย่างที่บอกไปข้างต้น ก็อย่าลืมนะคะ ใครมีข้อมูลอะไรอยากสอบถามเพิ่มเติมอีกเนี่ยก็สามารถโทรไปถามที่สกอได้เนอะ วันนี้เนี่ยก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนอะ จะมีเนื้อหาอะไรมาพูดคุยกันเนี่ยก็รอติดตามกันด้วยนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เนอะ บ๊ายบาย